สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้พบกับเพ็ญที่ช่องเพ็ญจังลูกพ่อแลจ้า พบกับเพ็ญก็ต้องพบกับเมนูง่ายๆจ้ะทุกคน แล้วมื้อนี้เพ็ญมีเมนูง่ายๆมานำเสนอเลยจ้าทุกคน ทุกคนก็สามารถเฮ็ดกินตามได้จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าเมนูง่ายๆที่เพ็ญพูดถึงนี่คือเมนูอิหยังไปกันเลยจ้า นี่จ้ะทุกคนเมนูที่เพ็ญพูดถึงจ้าทอดปลาทูหอมชุบไข่จ้ะปลาทูหอมนะจ้ะทุกคนบ่แม่นปลาทูเค็มจ้ะส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของไข่จ้ะทุกคนก็จะมีใส่รสดีหน่อยน้ำตาลหน่อยแล้วก็บีบบักนาวใส่นำเด้อจ้ะทุกคนไข่จะได้ฟูๆแล้วก็หั่นพริกใส่นำจ้ะรสชาติจะได้จี๊ดจ๊าดโอเคจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการทำเลยจ้ะทุกคน จ้า โอเคจ้าทุกคนเสร็จแล้วจ้าสำหรับเมนูทอดปลาทูหอมชุบไข่จ้ะ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้เพ็ญก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนบ๊ายบายจ้า